เอาละครับคอนเทนต์และกิจกรรมรอบนี้น่าสนใจมากนะครับก็ครูเสกซีซั่น2กลับมาแล้วนะครับประดับทองก็เพิ่มเข้ามาด้วยและคิดว่าน่าจะเป็นของรางวัลในครูเสกนะครับแล้วก็เพิ่มใบกันแตกอีกานะครับ ใบกันแตกอีกาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีตลาดโลกเข้ามาด้วยนะครับในเกมนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำ stream แล้วก็เล่นเกมนี้ด้วยนะครับไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับเรานี้เรามาสรุป patch note กันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างบอกเลยว่า เราจะได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งนะก็ ประเด็นมี2เรื่องใหญ่ก็คือครูเสกใหม่กับตลาดโลกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันเลยดีกว่านะครับก็เริ่มต้นดูจาก patch note เนาะนะครับจะได้ครบถ้วนนะครับโอเคเรื่องแรกเลยก็กิจกรรมเดี๋ยวเราเข้าไปดูย้อนหลังกันดูข้างในกันโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเริ่ม ซีซั่นใหม่ของครูเสกแล้วนะครับซีซั่นนี้เนาะก็เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่หลังอัปเดตเลย วันอังคารก็น่าจะได้สู้กันเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อมานะครับ เพิ่ม Exchange โลกหรือตลาดโลกนั่นเองนะครับก็เขาเขียน Exchange โลก ก็คือตลาดโลกนั่นแหละเพราะว่าเขาพูดไว้ในจดหมายอีกาฉบับที่5แล้วเนาะ นะฮะก็คิดว่าน่าจะทั้งโซนภูมิภาคหนึ่งเลยก็เป็นตลาดรวมไปเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูระบบอีกทีแต่คิดว่าน่าจะเหมือนตลาดกลางปัจจุบันนี่แหละแต่แค่เพิ่มเติมสินค้าจากทุกที่ในภูมิภาคนั้นอย่างเช่นก็โซน C เอเชีย1ก็ C 1 101ถึง9อะไรเงี้ย109อะไรเงี้ยแล้วก็รวม East ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ร่วมกันต่อสู้ใน ครูเสก นั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็แบ่งกันไปตามนั้นทีนี้สินค้าก็จะราคาก็มีการปรับเปลี่ยนนะทั้งในเซิร์ฟแล้วก็ตลาด NFT ด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่มอุปกรณ์นะครับเสริมในตำนานนะครับนั่นก็คือประดับ ทองนั่นเองเนาะพวกแหวนพวกสร้อย แต่คิดว่าที่มาแน่ๆก็น่าจะเป็นแหวนนะครับ แล้วก็อาจจะนะครับเอามาเป็นรางวัลนะครับในการ เล่นในครูเสกด้วยเพราะของเกาหลีนะครับจะมี ของพวกนี้ drop ในปราสาททองนะฮะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูครับอันนี้จะเป็นตัวนี้ อาจจะเปิดครูเสกให้ดูให้ได้เหมือนเขาปิดปรับปรุงอยู่ นะฮะ จะเป็นพวกเศษในการ craft นะครับแหวน เนาะก็ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ปราสาททองจะได้อันนี้เลยเนาะใช้4อันในการ craft แล้วก็ใช้ ใบนี้ก็ต้องมาด้วยป่ะเนี่ย <laughs> อันนี้ทำไงอ่ะโอเคใช้ใบม่วงโอเคใช้เศษซากด้วยโอเคนะครับแล้วก็ กลับ อยู่ไหนเนี่ย มาดูต่อ คือมันจะมี2ใบครับจะมีใบนี้เนาะแล้วก็ใบนี้สามารถคราฟด้วย เศษทองตัวนี้เศษม่วงตัวนี้ได้นะครับ ใช้นี้เนาะก็ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะ drop ในปราสาทกลางนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเอาเข้าครูเสกหรือเปล่านะครับแต่เพิ่มประดับทองมานะครับผมโอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็น ม้วนคัมภีร์ปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับประดับอีกาหรือว่าใบกันแตกประดับอีกานั่นเองก็จากที่ผมไปดูเกาหลีมานะครับ ก็เป็นใบกันแตกแบบนี้เลย เดี๋ยวดูอย่างนี้แล้วกัน จริงๆผมแลกมาแล้วแต่ว่าเทสให้ดูไม่ได้ไม่มีของ นะครับไม่ ทีแรกมีบวก6อันนึงเนาะก็คือใบนี้นะครับมันจะใช้ได้ตั้งแต่อีกาบวก6ขึ้นไป นะฮะก็เป็นใบกันแตกเลยเนาะแต่ว่าในการใช้เนี่ย อีกาแต่ละบวกเนี่ยอย่างเช่นบวก6อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่บวก8รู้สึกใช้20อันนะครับบวก6อาจจะใช้แค่1อันบวก7อาจใช้10อันบวก8ใช้20อะไรเงี้ยเนาะซึ่งในการใช้นะครับ เวลาใช้เนี่ยตีอีกาไม่แตกนะครับอีกาจะไม่แตกถ้าล้มเหลวนะไม่แตกเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์รู้สึกจะน้อยกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแบบ <laughs> พรามเลยแล้วกัน คือผมมี rate ของอีกาอยู่ คือที่ไปดูเกาหลีมาเขาบวก8ให้ดู โอเค อันนี้ถูกแล้ว บวก8โอ้เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่า rate ปกติด้วยนะก็คือที่ผมดูเกาหลีเนี่ยเขาบวก8ขึ้นบวก9นะครับมันใช้20ใบ นะครับแต่ rate ในการใช้ใบเนี้ย มันเหลืออยู่แค่ 2% ก็คือ rate ในการสำเร็จอ่ะมันจะน้อยกว่าการใช้ใบตีบวกปกติเนาะแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยมันไม่แตกแน่นอนเนาะ 100% นะฮะอันนี้ดูเกาหลีมานะครับถ้าเป็นอย่างเกาหลีนะแต่ที่ดูเกาหลีคือไม่แตกแน่นอนแต่ rate ในการตีสำเร็จเนี่ยอย่างปกติเนี่ยบวก8ขึ้นบวก9มัน 15% ใช่ไหมแต่ของเกาหลีที่เขาตีให้ดูก็คือใช้20ใบตัวใบสีฟ้าเนี่ยนะครับเหลือ rate แค่ 2% เท่านั้นในการติด นะฮะ แล้วในการหาใบนี้นะครับมีขายทั้งในของเกาหลีคือจะมีขายทั้งในแพ็คนะครับแล้วก็สามารถเอาอีกาบวก6เนี่ยชิ้นไหนก็ได้มาแลกนะครับก็จะได้ไป10ใบนะบวก6 1ชิ้นเท่ากับใบกันแตก10ใบนะฮะก็ลองดูเดี๋ยวรอดูว่า เป็นไงแต่ก็ดีแหละนะครับช่วยให้ง่ายขึ้นสมมติผมอยากได้บวก8ก็น่าจะง่ายขึ้นแหละนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลง แต่ ก็ยังดีไม่โบ <laughs> แล้วก็ในการตีบวกเนาะด้วยใบนี้นะครับมันไม่รวมอยู่ในความสำเร็จนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารวมอยู่ใน quest หรือเปล่าเนาะความสำเร็จก็คือตัวนี้ ความสำเร็จก็คือตัวเนี้ยนะครับเผื่อใครไม่ทราบ เนี่ยหมายถึงอันเนี้ยนะครับเนี่ยที่ตีบวก7ขึ้นบวก8 15 ครั้งจะได้บวก8 1 ชิ้นอะไรเงี้ยครับ ไม่รวมอยู่ในนี้นะครับแต่รวมอยู่ใน quest หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนาะอันนี้คือตามที่มันแปลมาของเกาหลีนะครับผม แล้วก็ต่อมา ประมาณนี้ครับในหัวข้อหลักเนาะต่อมา แล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมนะครับ quest guild 99 ได้500แต้มกลับมาอีกครั้งเนาะแล้วก็มีลดค่าส่วนลดในการเข้า dungeon นะครับ พิเศษแล้วก็ปกตินะครับเหลือ 2,525 ทองเนาะแต่ไม่รู้ว่าดันทั้งดันปกติแล้วก็ดันพิเศษเลยแต่ไม่รู้ว่าดันพิเศษที่ใช้ตั๋วนี่ลดด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูเนาะแต่ถ้าลดด้วยก็ดีนะครับ อุ้ยอย่างนี้ไม่ตีกันกระจายเลยเหรอ <laughs> นะครับแล้วก็ต่อมานะครับลดราคาการอัญเชิญเนาะ เป็นช่วงกิจกรรมนะครับ2 อาทิตย์นะครับ ก็แพ็คนี้ครับ พวกนี้ คล้ายๆถ้าดูง่ายๆก็คือตัวเนี้ย มันจะปรับเป็นกิจกรรมไม่รู้ว่าปรับอันนี้หรือว่าเพิ่มหน้าเข้ามาใหม่แต่คือนี้แหละนะครับก็อันนี้จากปกติที่เป็นกาชาธรรมดาจะเป็นเจิดจ้า200เพชรก็ได้เจิดจ้า1ชิ้นเนาะ2,000 เพชรก็ได้เจิดจ้า11ชิ้นนะครับผม ประมาณนั้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าธาตุนะเขาบอก2อันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ที่อัปเดตแล้วก็ โอเคนะครับต่อไปไปดู mission กัน mission รอบนี้ ก็น่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่อันนี้ก็ทั่วไปนะครับม้วนอันนี้ใบคำสั่งกิลบริจาคอะไรพวกนี้ทั่วไปทั่วไปอันนี้คำสั่งกิล99 90 ครั้งเนาะได้กล่องเสริมโอ้โหหินประดิษฐ์นะฮะไม่ค่อยดีเลย เป็นไงเราเล่นยังไงก็สำเร็จอยู่แล้วนะครับ quest วันละ5 quest เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับมีกิจกรรมอีกามา2กิจกรรมนะฮะ บวก7 2ชิ้น7ขึ้น8 2ชิ้น ได้อีกาบวก7อีก2อันแล้วก็ได้บวก8ด้วยเนาะถ้าจบ ได้บวก8 1ชิ้นถ้าเราเล่นกิจกรรมนี้หาบวก6มาไว้ใช้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็อันนี้กิจกรรมเสริมเพิ่มเติมอีก นะฮะ อีกามี2กิจกรรมให้เลย แล้วก็กิจกรรมแจกเครื่องร่อนม่วงกลับมาอีกครั้งเนาะเหมือนเดิมเลยครับเปิดกล่องฟ้า15กล่องกล่องม่วง10กล่องกล่องทอง4กล่อง นะฮะน่าจะมีแพ็คมาขายด้วยเนาะเม็ดทองนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายพี่ตาลน่าจะชอบหรือเปล่านะปกติอาจจะใช้เพชรอยู่แล้วก็ใช้เพชร 100,000 เพชรนะครับรวมแล้วจุดเด็ดก็คือได้เศษซาก tier 2 3ชิ้นนะฮะใช้เพชร 100,000 เพชร เท่าที่กิจกรรมที่เคยมีการใช้เพชรมาก็คือใช้เพชรกับ shop เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ คุ้มไหมนะครับ หลายๆคนที่ไม่ค่อยได้ใช้เพชรก็มองว่าผมเองก็มองว่าไม่คุ้มเนาะแต่ถ้าพี่ต่านใช้เพชรซื้อของในช็อปอยู่แล้วก็คุ้มอยู่ดีเป็นการแบบว่า ช่วยของแถมได้ของแถมมากขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคก็อัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ patch นี้ เอาจริงจุดที่น่าสนใจของ patch นี้ก็คือ หลักๆนะสำหรับผมที่มองแล้วน่าสนใจแล้วน่าจะมีผลกระทบกับเกมนี้มากๆก็คือตัวตลาดโลกนะครับ ก็เซิร์ฟไหนที่ขายของแพงนะครับหรือซื้อของแพงเนี่ยนะครับ ของก็น่าจะราคาถูกลงเนาะนะครับพี่ต่านไม่ต้องเสียเยอะขึ้นทำของก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับพวกอุปกรณ์ม่วง ของม่วงก็น่าจะถูกลงในเซิร์ฟอย่างเช่นเซิร์ฟผมเนี้ยที่ของราคายังแพงอยู่ นะครับก็จะราคาแบบเฉลี่ยกับเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟปล่อยบอทปล่อยฟาร์มนะฮะที่ของราคาถูกราคาก็น่าจะถูกลง เราถอดของม่วงออกมาขายก่อนดี <laughs> นะครับไม่ดีกว่านะครับค่อยๆ นะครับเผื่อพี่ตาลแบบเหมาเยอะไม่รู้นะครับก็เป็นไงแต่ว่าคิดว่า เซิร์ฟไหนที่ของแพงของราคาถูกลงแน่นอนแล้วก็เซิร์ฟไหนที่ของราคาถูกของน่าจะขึ้นมานะครับในตลาด ในเกมเนาะแล้วก็สินค้าที่เป็น NFT นะครับน่าจะมีผลกระทบด้วย ผลกระทบน่าจะมีอยู่2อย่าง2แบบไม่แน่ใจว่ามีเป็นแบบไหนเนาะที่ผมคิดได้มี2แบบไม่รู้มีแบบที่3หรือเปล่าใครมีความเห็นไงก็พิมพ์บอกได้แบบแรกก็คือนะครับสินค้าในเกมเนี่ย อย่างเซิร์ฟผมที่ของ NFT เนี่ยมันแพงกว่า ข้างนอกตลาด NFT นะครับของพวกนี้ราคาก็น่าจะถูกลง นะครับให้ใกล้เคียงกับราคาตลาดข้างนอก NFT นะครับ อาจจะแตกต่างกันแค่เรื่องของการแบบค่าแวตค่าส่วนต่างอะไรต่างๆเฉยๆเนาะ ก็ราคาก็น่าจะใกล้กันมากขึ้นวิ่งเข้าหากันมากขึ้นเนาะ อันดับที่2ก็คือราคาเหรียญ NFT ในตลาด อาจจะสูงขึ้นนะครับวิ่งมาหา ราคาสินค้า ในตลาดในเกมนะครับของเซิร์ฟที่ของแพง อันนี้ก็ต้องรอดูแต่ผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งเข้าหากันนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นเซิร์ฟไหนที่ ของแพงก็รอทำของหลังอัปเดตก็ได้นะครับเซิร์ฟไหนที่ของถูกนะครับก็รอขายหลังอัปเดตก็ได้ของน่าจะราคาดีขึ้นเนาะอันนี้คือเท่าที่ผมคิดได้นะครับใครมีความเห็นยังไงหรือว่ามุมมองยังไงก็แชร์กันได้นะครับหลายๆเคสนะครับยกตัวอย่างกันไป แล้วก็อีกาผมคิดว่า ความจริงถ้าเล่นกิจกรรมนี้หาบวก6มาแล้วเอามาแลก ใบกันแตก ก็พอได้อยู่นะครับ แล้วก็รอเล่นอีกาตัวใหม่นะฮะอีกาตัวใหม่ก็น่าจะใกล้เข้าแล้วล่ะนะครับ ส่วน skill กิลใหม่ก็น่าจะใกล้เข้าเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดู patch รอบหน้าว่าจะมาไหมเนาะเพราะว่านี่ก็ห่างไกลจากการอัปเดต skill ใหม่เข้ามานานแล้วเหมือนกันนะครับ skill ใหม่ตอนนี้ก็จะเป็น skill 550,000นะครับ เพิ่มลด damage ตัวนี้ คลิป เกียรตินะโอเคได้อยู่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอเค skill ที่ยังไม่เข้า ของกิลนะครับเพราะมันมีกิจกรรมเกี่ยวกับแต้มกิลมานะครับก็จะเป็น skill นี้นะถ้าจะเข้าก่อนก็ไม่สนลด damage ทักษะ 3% แล้วก็ต้านทาน damage ทักษะ 3% เนาะนะครับอันนี้จะไปหักล้างกับพวกค่าต้านทาน damage ทักษะอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาถึงความจริงของเกาหลีมันมีทั้งหมด3ขั้นนะครับขั้นสูงสุดนี้ 8% เลยแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เอามาทีเดียวเลยขั้น3เนาะอาจจะมาแค่ขั้น1หรือขั้น2อย่างเดียวก็ได้ ส่วน skill ทองนะครับโจมตีธรรมดาแรงขึ้น 7% 30% น่าจะยังนะครับประมาณนี้นะครับก็เก็บแต้มไว้รอได้นะครับประมาณนี้เนาะอัปเดตกัน นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วส่วนสำหรับใครที่ มีข่าวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ ทาง global นะครับมีความ ประสงค์นะฮะหรือมีความต้องการที่อยากจะเอาเซิร์ฟเกาหลีมารวมกับ global นะครับแต่อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงพัฒนาให้ไม่มีความเหลื่อมล้ำหรือว่าความได้เปรียบเสียเปรียบ กันเนาะแต่ว่ามีแนวทางนะครับที่จะเอาเซิร์ฟเกาหลีมารวมกับ global นะครับ ก็เป็นแผนในอนาคต เกาหลีเขาผ่านเรื่อง NFT แล้วเหรออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใครรู้ก็พิมพ์มาบอกเพิ่มเติมได้นะครับนะแล้วก็เลเปียก็คิดว่าน่าจะมาต่อจากตลาดโลกนะครับอาจจะเป็นการย้ายอาชีพรอบหน้าก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดู นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โดยเปิดใช้งานซื้อขายไอเทมบางรายการในแต่ละภูมิภาค อ๋อ ไม่ใช่ทุกรายการนะสินค้านะครับโอ้อันนี้ผมตกหล่นนะครับต้องขอไป นะครับประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งซิดเป็นกำลังใจในการทำ live stream ทำข้อมูลนะครับ เกมนี้นะฮะ ให้กับผมได้นะครับแล้วเจอกันใน live stream อีกครั้งนะครับบ๊ายบายหรือใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์หรือทักมาส่วนตัวก็ได้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ